รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมพี่โคโค่ปิดเทอมนี้น้องๆมีกิจกรรมดีๆหรือยังครับ แต่ยังไม่มี พี่โคโค่ขอพาน้องๆผู้มีวัยเฟรชชี่วัยสดใส มาร่วมกิจกรรมดีๆช่วงปิดเทอมนี้กัน กิจกรรมนี้คือ ค่าย D Mind Camp เป็นไงนั้นหรือครับ ตามพี่โคโค่มาเลย
ค่ะสำหรับค่ายนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ
คือได้ประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยเข้าค่ายไหนมาก่อนที่แบบว่ามีพี่ๆที่ให้กำลังใจเรามากขนาดนี้นะคะ
พี่ๆให้การดูแลต้อนรับอย่างดีค่ะ
แล้วก็หลังจากสิ้นสุดค่ายนี้ไปจะนำไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ
ก็ที่สำคัญค่ายนี้นะคะ ใครอยากรู้ว่าสูตรเด็ดพิชิตเกรด เอ เป็นยังไง ให้มาค่ายนี้ดูค่ะ
ปล่อยใจให้โบยบินไป ค่ำก็นอน เช้าตื่น ลุกขึ้นยืนด้วยตัวของเรา จะหนักจะเบาทนเอา ก็เราไม่กลัว ออกไปหา หา ออกไปหาตัวเองให้เจอตามใจต้องการ ให้มันรู้ รู้ รู้ด้วยตัวของเรา ประสบการณ์ชีวิตขอคิดเอง แดดจะร้อนลมแรงหรือเหน็บหนาวเท้าก้าวไปไม่หวั่นเกรงไปตามหัวใจตัวเอง ไปตามเสียงเพลงนำทาง อยากไปใช้ชีวิตในแบบเรา ใครจะมาเข้าใจเราได้กับสิ่งที่ใจค้นหา อยากไปเจอ ออกไปหา ออกไปหาตัวเองใเจอตามใจต้องการ ให้มันรู้ รู้ด้วยตัวของเรา ประสบการณ์ชีวิตขอคิดเอง ออกไปหา ออกไปหาตัวเองให้เจอตามใจต้องการ ให้มันรู้ รู้ด้วยตัวของเรา ประสบการณ์ชีวิตฉันอยากจะมี ชีวิต ที่เลือกเอง